2 บาทที่ระลึกตัวหนานะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ3 บาทค่ะ เหรียญ2 บาทหมุนเวียนไม่รับซื้อนะคะ เหรียญ2 บาทหมุนเวียนเขาก็มีมาเนี่ยค่ะ2 บาทหมุนเวียนแบบ2 บาทแบบนี้นะคะ เรียกหมุนเวียนคือสตังทอนนะคะ เหรียญ2 บาทสตังทอนเหรียญ2 บาทหมุนเวียนไม่ได้รับซื้อนะคะ รับซื้อเฉพาะเหรียญ2 บาทที่ระลึก เหรียญหนานะคะ ที่มีไส้เป็นทองแดงแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ รับซื้อเหรียญละ3 บาทคละวาระค่ะ รับซื้อทุกวาระ เพราะส่วนมากที่ทุกคนมีอยู่ส่วนมากเลยนะคะ จะเป็นเหรียญผ่านใช้ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นเหรียญที่ อยู่ในระบบเหรียญหมุนเวียน เป็นเหรียญผ่านใช้นะคะ ก็จึงต้องรับซื้อเมื่อก่อนเลยเหรียญนี้เคยรับซื้อถึง 20 บาท แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ7 บาท 6 บาท 6 บาทนี่อยู่นานหน่อย 6 บาทนี่อยู่เป็นปีๆเป็นปีนะคะ ก็ลดมาเรื่อยๆตามความนิยม ตามความนิยม ตามกระแส ตามระบบเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีๆ ของสะสมขายดีนะคะ หรือว่ามีกระแสอะไรเงี้ยนะคะ มีกระแสเกี่ยวกับเหรียญนะคะ เหรียญจะมีราคา จะมีการ ซื้อขายกันราคาสูง แต่ถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวกับกระแสเหรียญนะคะ เงียบๆ เหรียญจะไม่มีราคา จะไม่มีการซื้อขายกันค่ะ จะซื้อขายกันราคาถูก หรืออีกอย่างหนึ่งเศรษฐกิจค่ะ ถ้าเศรษฐกิจดีๆนะคะ เศรษฐกิจดีๆ คนนักสะสม หันมาเล่นเหรียญกันมา สะสมเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ ของสะสมทุกอย่างนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดี ราคาดีหมดอะค่ะนะคะ คละวาระมาแบบนี้นะคะ รวมๆเลยค่ะ รับซื้อ3 บาทชัดเจนนะคะ ร้านป้านาถค่ะอยู่ตลาดไทค่ะ ตลาดไทโซนคลองถมนะคะ จะมีวันอังคารและวันพฤหัส อังคารและพฤหัส2 วันค่ะ เวลานะคะบ่ายโมงถึง3 ทุ่ม เป็นตลาดนัดนะคะไม่ใช่อาคารถาวรไม่ใช่ตึกอาคารพาณิชย์นะคะ อย่าคาดหวัง นะคะ อย่าคาดหวังสูง เพราะหลายคนที่มาหาป้านาถก็คิดว่า พอมาถึงปุ๊บก็บอกหาตามตึก หาร้านป้านาถหาตามตึกก็ไม่เจอป้านาถไม่ได้มีตึกนะคะ อยู่ที่เป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดเปิดท้ายจอดรถแล้วก็วางของขายอยู่ข้างรถ นึกออกไหมคะ ภาพตลาดนัดอะค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ จะเป็นตลาดนัดมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสส่วนวันอื่นๆ จะไม่เจอนะคะ เพราะป้านาถไม่นัดใครไม่เจอใคร แล้วโทรศัพท์มาป้านาถก็ไม่รับนะคะป้านาถให้ลิงก์ไลน์ค่ะ ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วป้านาถไม่ทักหาใครนะคะ ถ้าบอกว่าป้านาถทักไปป้านาถตัวปลอมนะคะ ไม่เป็นความจริงป้านาถไม่ทักหาใครค่ะทุกคน นะคะ โอเคนะคะ2 บาทจบ2 บาทที่ระลึกตัวหนาอันนี้ก็2 บาทนะคะอันนี้2 บาทเขาใหญ่มากเหรียญนี้นะคะเหรียญแรกของ2 บาทเขาใหญ่เท่า1 บาท ใหญ่เท่ากันแต่ไม่มีขอบไม่มีเฟือง เนี่ย ใหญ่เท่ากันเลยกับเหรียญ1 บาทอันนี้เป็นเหรียญแรกนะเหรียญ2 บาทที่ระลึกจุฬาภรณ์ ค่ะ ดูต่อดูต่ออ่ะดูอันนี้ถุงเล็ก2493จะมีอยู่3 เหรียญส่วน2 เหรียญนี้ไม่ใช่นะคะ รับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ2493 1 บาทตราแผ่นดิน เหรียญ1 บาท ตราแผ่นดิน2505เนี่ยค่ะ1 บาทตราแผ่นดิน2505ป้านาถรับซื้อเหรียญละ4 บาทค่ะ1 บาทตราแผ่นดิน2505รับซื้อเหรียญละ4 บาทเหรียญนี้นะคะที่มีบางร้านที่เขาประกาศรับว่า ชฎาตรงยอยักษ์อ่ะ เขาเหรียญเขามีจริงนะคะมีการผลิตจริงค่ะแต่ก็หายาก ป้านายังไม่เคยเจอ ค่ะ เหรียญที่เหรียญแปลกๆบางร้านเขาประกาศรับอะเหรียญเขามีจริงนะ มีจริงมีการผลิตจริงอะที่บอกมีจริงนี่หมายถึงมีการผลิตจริงนะคะแต่หายากเนี่ยค่ะ ชฎา ตรงนี้แล้วก็ตรงยอยักษ์อะนะคะเหรียญเขามีจริงมีการผลิตจริงแต่หายากจริงราคาก็สูงจริงค่ะก็ประมาณนั้นนี่แหละค่ะที่บอกว่าป้านาถรับซื้อเหรียญเฉพาะที่ขายได้เหรียญที่ขายได้ส่วนมากก็จะเป็นเหรียญที่หายากที่หาเองไม่ได้ คนที่นักสะสมเขาหาเองไม่ได้เขาจึงมีการ รับซื้อนึกออกใช่ไหมคะมีการ แลกเปลี่ยนซื้อขายค่ะถ้าหาเองได้ไม่มีราคาแน่นอนอย่างเหรียญที่ทุกคนมีทุกบ้านมีอันนั้นไม่มีราคาค่ะนะคะไม่เป็นราคารับซื้อเพราะทุกคนมีทุกบ้านมี ก็ไม่มีคนซื้อแล้วไม่รู้จะไปขายใครเนาะไม่มีคนซื้อเพราะเขามีกันอยู่แล้วนะคะ ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะป้านาจะรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญอะไรที่ขายไม่ได้ป้านาจะไม่รับซื้อนะคะเหรียญทุกเหรียญที่ป้านารับซื้อคือเหรียญขายต่อได้อย่างเช่นเหรียญ1 บาทใช่ไหมคะ1 บาทก็จะมีบาทใหญ่เนี่ยนะคะพศแรกที่เจอกันทั่วไปก็นี่แหละค่ะ2505ป้านารับซื้อเหรียญละ4 บาทอันนี้คือยังไม่เป็นที่นิยมมากนักนะคะมีราคาแค่4 บาทเท่านั้น ต่อมาก็เป็นที่เหรียญรับความนิยมสูงสุดในเหรียญ1บาทก็จะเป็นเหรียญครุฑ1บาทพศ17ครุฑที่เราเรียกกันว่าครุฑ17นะคะครุฑ17รับซื้อเหรียญละ20บาทค่ะเหรียญครุฑเหรียญบาทครุฑนะคะครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20บาทส่วนเหรียญ1บาทเรือหงส์กับ1บาทวัดนะคะป้านัทแนะนำให้ทุกคนเก็บกันก่อนอย่าเพิ่งขายราคาตอนนี้นะคะ ราคาถูกมาก เหรียญละ1บาท50สตางค์เท่านั้นนะคะเหรียญ1บาทวัดกับ1บาทหงส์เหรียญละ1บาท50สตางค์เท่านั้นค่ะป้านาซื้อมาบาท80ป้านาก็ขายป้านาซื้อมาแบบบาท6บาทบาท50ป้านาก็ขายส่งออกบาท80แล้วก็ของก็หนักมากป้านายังไม่อยากให้ทุกคนขายนะอยากให้เก็บไว้ก่อน ไว้รอกระแสถ้ามีกระแสมาปุ๊บนะราคาแพงแน่นอนนะคะแล้วจะมาเสียดายว่าอุ้ยตอนนั้นขายไป6สลึงเท่านั้นเองนะคะตอนนี้ราคาตั้งเป็นเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะเคยเจอค่ะเจอเยอะเลยแบบนี้นะคะตอนที่เราขายอ่ะ ไม่ได้ราคาไม่สูงไม่แพงมากแล้วพออยู่มาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะราคาสูงเราก็จะเสียดายค่ะอย่างทุกอย่างนะคะถ้าอะไรที่เป็นกระแส ราคาจะดีมากเลยนะคะ ค่ะถ้ายังไม่รีบอะไรก็เก็บไว้ก่อนนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเก็บค่ะ ช่วยกันเก็บคนละเล็กน้อยเอาไว้ให้ลูกหลานดูนะคะทุกคนค่ะ อย่างเหรียญเนี่ยนะคะตอนนี้ไม่มีราคา เนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่แพง เหรียญละไม่เกิน10บาทที่ซื้อขายกันนะคะเหรียญสวยๆไม่เกิน10บาท ยังไม่เป็นราคา แต่ถ้ามีกระแสขึ้นมาปุ๊บรับรองเหรียญนี้ พุ่งกระฉูดแน่นอน จาก10บาทเป็น100ทันทีนะคะถ้ามีกระแสปัจจุบันนี้ยังไม่มีกระแสอะไรก็ยังอยู่ที่เหรียญละไม่เกิน10บาทหาซื้อได้ค่ะเก็บได้นะคะทุกคนใครมีโอกาสเก็บเลยเพราะมีลูกค้าพนักหาอยู่เขาเก็บรวบรวมอยู่คนเดียวเลยแบบนี้เขาเก็บเยอะมากค่ะ นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ